สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้พี่โยก็เลิกงานมา2 ทุ่มเด้อจ้ะนี่แต่ว่าแม่ก็น้องก็หลานก็พากันนั่งรอกินข้าวนะจ๊ะแล้วก็พอดีวันนี้พี่โยได้รับโทรศัพท์จาก ไปรษณีย์นะจ๊ะว่ามีพัสดุกล่องใหญ่มาส่งนะจ๊ะแต่ว่าก็ ให้พี่โยน่ะไปรับกับไปรษณีย์นะจ๊ะแต่ว่าพี่โยก็รู้แล้วจ้ะว่า จะมีของมาส่งนะจ๊ะเพราะว่าพี่ที่ว่าแกฝาก ของมาให้แกโทรมาบอกล่วงหน้านะจ๊ะว่าจะมีของมาให้แล้วก็ฝากส่งมาให้นั่นแหละจ้ะแล้วก็ให้รอรับ แต่ว่าพี่แกบอกว่าให้มาแกะดูเอาเองนะจ๊ะว่าข้างในเป็นอะไรแกก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรมานะจ๊ะอันนี้ก็เป็น ของจาก พี่ฟาติมะนะจ๊ะหรือว่าพี่มะนะจ๊ะจาก เดนมาร์กนะจ๊ะนี่ที่ส่งมาให้พี่โยนะจ๊ะพี่แกโทรมาบอกแล้วเนาะแล้วแกก็บอกให้มาแกะลุ้นกันนะจ๊ะว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะมาจ้ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะ กล่องก็ใหญ่ๆนะจ๊ะนี่ <laughs> พี่โยไปเอาก็ ไปรษณีย์ก็ตกใจอยู่นะจ๊ะทำไมกล่องใหญ่แท้วะ โอ้ วันนี้มีข่าวดีเด้อจ้ะนี่ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไรเนาะนี่ วันนี้วันที่1ใช่ไหมจ๊ะนี่พี่โยก็มีข่าวดีแต่ว่าจักเมลี่มีข่าวดีไม่ได้จ้ะนี่ ก็เป็นการเฉลิมฉลองอายุ63ปีของแมรี่เด้อจ้ะ <laughs> ไม่รู้ว่า FC มีใครโชคดีไหมเนาะนี่ โอ
เยี่ยม
้
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวกันเด้อนี่ อยู่ในกล่องนี่อะไรเนาะนี่
ไว้กาส
โอ้แกะดูได้ไหมฮึนี่ เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตแกะด้วยจ้ะ
ตรงนี้ก็มีเขียแก
ไหน ตัวนี้ก็ต้องแกะ ปาดอันนี้ออกก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะจ๊ะพี่โยขออนุญาต ลุ้นกันนะจ๊ะมันเป็นอะไรนะจ๊ะ โอ้แม่น <laughs> พี่โยไปเปิดตัดกันทุกนั้นนะจ๊ะ
งูปลาป้ม
เออเป็นผ้าห่มเด้อจ้ะนี่อ๋อนี่ โอ้
เป็นแบบนี้เลย
พี่ฟาติมาจาก เดนมาร์กก็ส่งมาให้เด้อจ้ะนี่อ้าวอันนี้ล็อกรุดแล้วทำยังไงล่ะ
แล้วก็เป็น
<laughs> เดี๋ยวอันนั้นแกลองชื่อดูดูพี่ดูดู
นี่เหรอ้
ใหญ่ไหมโอ นี่
โอ้พื้นใหญ่
เออพื้นใหญ่ด้วยจ้ะมีอาคีกล่องนอน
นี่ปลาขา
เอ้า นี่นี่จ้านี่5 กล่องนะจ๊ะนี่ โอ้โอ้โอ้
โอ้
นี่จ้านี่ Princess ของใครเนาะ Princess นี่ลายนี่เนาะจะเป็นของใครเนาะนี่
ว้า
ใครชอบลายไหนเดี๋ยวก็ให้เลือกกันด้วยจ้ะนี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่โยจะให้แม่ให้น้องแล้วก็ ให้หลานเลือกก่อนนะจ๊ะแต่ว่า พี่แกก็แจ้งมาเลยจ้ะว่า5 กล่องนี่ก็คือให้แบ่ง แม่พี่โยน้องแนน น้องแก้มแล้วก็น้องนิ้งนะจ๊ะ แล้วให้มาเลือกกันนะจ๊ะว่าจะได้อะไรนะจ๊ะทำไมแกะยากเลยทีนี้
เฮ้ยเก็บยากแล้ว
เออ โอ้ ขาดเลย
หนา
โยแกะไม่ค่อยเป็นด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็
ลงไป
นี
อุ้ย ว้า
่ สวยไหม นี่ใส่ต้องเป็นน้ำแก้วเลยนะจ๊ะนี่เป็นลูกเจ้าหญิงนี่โอ้
สวย
นี่จ้ะก็จะมีมา นี่จ้ะโอ้นี่ก็จะยิงเหมือนกันจ้ะ
โอ้
แต่ว่าอันกล่องสีส้มนี่พี่โยยังไม่ได้แกะลองดูด้วยจ้ะว่าเป็นสีอะไรนะจ๊ะ น้ำแก้มในถุงอันนี้อยู่ไหนเฮ้ยมาใส่ถุงไว้คืนดู นี่อยู่ หนูพับดีๆใส่ถุงไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยลองแกะสีส้มดูนะจ๊ะว่าจะเป็น ผ้าห่มสีอะไรนะจ๊ะ โยก็แกะ หลอกไม่ค่อยเก่งได้ แล้วพี่โยอยากดูสีนะจ๊ะว่าสีก็น่าจะคล้ายๆกันนะจ๊ะเพราะว่าโอ้นี่
มันจะเป็นสีสามกล่อง
อ๋อใส่เลยน้ำแก้มพูดถูกนี่นะจ๊ะนี่ อ๋อนี่อันนี้ก็เป็นของสีนี่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นของสีนี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีดำ โอ้ จ้ะเดี๋ยวก็จะให้ แม่ให้น้องแน่น้องแก้มน้องนิ้งเลือกนะจ๊ะว่าจะเอาพื้นไหนเดี๋ยวอันไหนเหลือก็เป็นของพี่โยนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องๆกับแม่ๆเลือกก่อนนะจ๊ะ เอาเลยจ้ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่ฟาติมะจากเดนมาร์กมากๆนะจ๊ะที่ว่าส่งผ้าห่ม มาให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะ ทำเมนูอะไรกินข้าวนะจ๊ะไปจ้า นะจ๊ะหลังจากเปิดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่มาดูแมรี่ทำอะไรเนาะนี่
สวัสดีค่ะวันนี้แมรี่จะทำน้ำพริกกากหมูนะจ๊ะน้ำพริกหวานนะจ๊ะจะจิ้มผักสะเดา
เป็นไงเนาะวันนี้วันที่ 1นี่
อันนี้ก็ <laughs> ก็เชิงนิดน้อยจ้ะนี่ได้น่าจะจ้ะแม่รี่ก็เจียมเจียวกระเทียมแล้วก็หอมให้เหลืองแล้วเด้อจ้ะนี่น้ำตาลด้วยเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นกากหมูกับพริกป่นเด้อจ้ะเด้อนี่อันรักมันแหละจ้ะนี่ แม่รี่ก็จะใส่ลงไป แล้วก็คนเด้อจ้ะเด้อ
วันนี้โชคดีพูดสวัสดีค่ะเดี๋ยวจ้ะวันนี้
<laughs>
ที่จะสวัสดีจ้า
นิดหน่อยไม่เท่าลูกซ้ำ ลูกได้เยอะกว่าอันนี้ก็น้ำปลาเด้อจ้ะเด้อ
ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะปรุงให้แบบว่าเป็นน้ำพริกที่พร้อมกินได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้ก็น้ำมะขามเด้อจ้ะเด้อนี่ มะขามเปียก อันนี้ก็ผงนัวจ้า แล้วก็คนจ้า
นี่คือสูตรทำน้ำพริกกากหมูเด้อจ้ะนี่
น้ำพริกกากหมูไปจับเป็นน้ำพริกหวานจิ้มผักสะเดานั่นนะจ้ะ สูตรของแม่ลี่จ้ะนี่
แต่น้ำพริกมะม่วงมาบ้านนี่ก็อร่อยนะจ๊ะ
อร่อยดีนะน่ะเอาไปให้ข้าชิมก็อร่อยเพื่อนหม่อมขอเลยจ้ะ เดี๋ยวแบ่งให้ดึงเด้อว่ะอร่อยว่ะ เลยว่าได้จ้าว่ะ เลยเอาไปให้แล้วจ้ะ โอ้ยฉันกินอร่อยกินว่ะเสียงโบก อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้าย ก็ใบหอมเลยจ้ะไม่มีใบผักชีจ้ะตามจริงก็เจเอาใบผักชีได้เลยไม่มีจ้ะนี่ ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นอันบัดเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวก็เมลี่ด้วยจ้ะเด้อ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้านี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเกม
นี่ก็มี
น้องเกมก็สวัสดีตอนนั่นเลยเนาะมาจ้านี่
สวัสดีอีกที <laughs> อันนี้ก็มีผักสะเดาก็ผักไอ้แหนมเด้อจ้ะต้มเด้อจ้ะเด้ออันนี้ลวกจ้ะอันนี้ก็มีไก่หนึ่งจ้าแล้วก็น้ำพริกจิ้มไก่หนึ่งเลยจ้ะอันนี้ก็น้ำพริกหมูหวานที่เมลี่ทำตอนนั้นเลยจ้ะ โอ้ยหมูไอ้นั่นน่ะจ้ะหมูกรอบน่ะเนาะไอ้หมูกากหมูน่ะเนาะจ้ะแล้วก็ผักสดจ้ะมีผักถั่วผักกาดขาวจ้ะ มาเด้อมากินข้าวกับเมลี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้เฮ็ดไหนเอาน้ำพริกอันนั้นมาละ
ทำไมไม่ช้อนตักไก่หรอ
น้ำพริกมะม่วงน่ะ
สวัสดีจ้ามาเลยจ้านี่ ก็ นี่จ้ะวันนี้ก็ข่าวดีสองรอบด้วยจ้ะ <laughs> รอบเชิงช่วงบ่าย4 โมงเย็นก็ดีรอบหนึ่งแล้วจ้ะแล้วก็ช่วงเย็นที่ว่าเลิกงานมาก็ มีข่าวดีนะจ๊ะ
ได้ของฝากอีกรอบนี่
ได้ของฝาก FC เป็นยังไงกันดึงเนาะจ้ะ
<laughs> ผักหวานนี่
ไหนน้ำพริกมะม่วงของพี่อ้อยแมวมากิน
ไม่ได้เอามาเลยอยู่ในตู้เลย มันมีน้ำพริกอันนี้เราไม่เอามา
เดี๋ยวพักแต่ดาวอยู่กินน้ำพริก
เดาจืดค่ะเดาจืด ไอ้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวไปเจ็บหายนี่ เราอยู่บ้านงานกัน ตักเลย
น้องแก้มเอาสีอะไรเนาะครับผมเนี่ย
สีชมพู
สีชมพู ลายการ์ตูนนี่ลูก
เอา
บาร์บี้
สีชมพูเลยมันจะกลายไปเป็นสีอื่นไหม
ไม่
ผมไปผมมากลายเป็นสีเหล่ๆใช่ป่ะเว้ย
แม่สักไข่
หืม
แม่สักไข่
<laughs>
แม่มากินเล่นกิน
วันนี้นิ้งเขาก็กินจังแบบไปอัดอะไรมาจากโรงงานเลยเดี๋ยวจะเลยไม่มารวมกินเขาด้วยตรงวันนี้
แม่ดีจะกระไดมันเยอะไปด้วยจ้ะวันนี้
<laughs>
โทรถามว่าอยู่ไหนอยู่ป่ามันน่ะ
วันนี้นะเมลี่ก็จะได้ไปก็ทำมาว่านนี่เลยจ้ะแต่ว่าพอดีคนที่เขาไป คนน่ะสองคนน่ะเลยเขาไปหาเมื่อจากคนไปกันเขาจะกลับเลยจ้ะ ได้ไปได้จัก ถึง20หัวไหม ร้อนคักจ้ะก็เลยชวนน้องกลับ
นี่ของขนม
ไม่ไหวแดดโอ
ต่างเลย้
ย เดือดร้อนมากๆ
แต่กินกับอะไรนั่นน่ะ
พักกันเขาบ้านหมา
คือกระต่าย
กินตะไคร้นี่ กินตะไคร้นี่ เมลี่ก็กินตะไคร้นะก็มากลางวันก็กินไอ้ไก่โทษนะ มาจากเมือง มาจากนู้นก็เลยมาตังกินเลย เจ็บเป็ดได้ตั้ง4 ถุงเลยเลยเว้ย ไปแต่เช้าเนาะเขาไป1 โมง
เอาไปแต่เช้า
ยังเที่ยงเลยออกไปกำลังเดดปัดปัดเนี้ยพอไปก็เหือเขาตาก็มองไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมไม่ไปแต่เช้า
ยายเมืองมึงไปนี่โกนี่ลอยไปทางนี้ตั้งแต่ตี 5ไปได้มาตรงปุ๋ย แล้วก็มานั่งตักเพชร เดี๋ยวยังชวนแม่ไปอีกเลยไปมันช่วงนี้เลยถ้าลองเขาไปหาก่อนก็ได้นะเลยลูกนี่เขาก็ไปหาก่อนเนาะไปสองคนเขาก็ได้คนละ คนหนึ่งได้4 ถุงปุ๋ยอีกคนหนึ่งได้3 ถุงปุ๋ย เขาไปแต่เช้าเขาก็เดินเขาก็ไม่โดนเนี่ยยังไปเขาเหือเขาตาไม่ค่ะเห็นอะไรเลย
อะไรอร่อยไก่หนึ่ง
เออ นี่เงินไปส่งให้เขาให้แม่ก็เถอะมันจะหมิ่นมากไหม แต่อันนี้ของกับถึง
มาเด้อจ้าเนี่ยมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
ไม่สนใจใครเลยเนาะ
น้องกับแม่ก็นั่งรอกินกับพี่โยจนดึกเลยจ้ะเนี่ย
<laughs> กลัวจะมานั่งกินคนเดียวจะเหงา
อืม
ทำไมคะ
เอาไปเอา
แมรี่ก็ขอบคุณก็ของฝากมากๆเลยเด้อจ้ะเด้อที่ฝากของมาให้แมรี่
ไม่เอาไป
ที่ฝากของมาให้แมรี่ด้าให้ลูกด้ากับหลานด้าจะขอบคุณหลายๆจ้า ลูกสาว จาก เดนมาร์กใช่ไหม
นะ
แม่ก็ค่อยจะลืม น้องแก้มพ่อไปตัดใหม่อะไรลูกกันนะ
ไม่ขาด
เอามาทำไม
ไม่รู้
หืม
ตัดมาหลายต้นเลย
นี่ หมดเลยเหรอวะ
ต้นเงาอะ
จะมาทำอะไร
น้องเหลืองก็โต
แม่ก็บอกจะมาตัดเอาทำมันอะไรนี่แหละไปมันจะคือ
พักเขาเก็บมาฝากหนูเลยน่ะ
มันไม่ได้เลยอ่ะ
หนูอร่อยเนาะ ก็เลยเก็บมาฝากอีก
มันกินหนัง
ง่าย ไม่ค่ะ
อืม
แก้มที่มันอ่านอยู่
ซุป ไหวเลยอ่ะ
เราแขนไขว่มือกันนั่นน่ะไปติดกันนะ เอาแก้มขยื้อเอาแก้วมาให้ยายด้านนู้นลูก
เขามดจะไม่ดูตัวเลยจ้ะนี่
มีบ้างไหม แต่กินพักมาไล่เรานั่นเขาอร่อยทุกที่เลยนะ
มีพี่ FC บอกว่ากินผักสะเดาหลายนอนรับดีจากโยเลยกินสะเดาได้หลายนะจ๊ะ
แต่ดูคลิปเขาก็ว่าเป็น มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะสะเดาน่ะ
ข้าว
อืม
ข้าวนิดเดียว
เอานี่เนื้อสดนั่นเดี๋ยวนั่นอร่อยเลยใช่ไหม
อืม
นิดเดียว
ล่ะ อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
แต่เพชร
ยายแม่อร่อยแต่ตอนเที่ยงก็กินไอ้ ไก่โทษตอนนึงเว้ย
นิดเดียวพอ
ตัวนี้เดียวนั่นแหละลูกเอาไหม
เอาออกไป
ลูก
มันหนักสุด
จะเอาทำไมล่ะลูกทาง วันนี้ยายเก่งยายกินก่อนเขาเลย
อืม
พักดีๆแล้วไก่กระโดดอ่ะ
ตักดีๆนะระวังไก่กระโดดนะ เนี่ยก็เครื่องเพชรได้เลยคลิป ทำเองเพชรเอง
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็แต่ว่าพี่โยก็จะกินต่อนะจ๊ะนี่ยังนั่นยังอร่อยอยู่จ้ะ
เนื้อหมดเลย
พี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่ฟาติมะมากๆนะจ๊ะหรือพี่มานะจ๊ะจากประเทศเดนมาร์กนะจ๊ะที่ว่าส่ง ผ้าห่มมาให้ พี่โยให้แม่แล้วก็ให้น้องกับหลานนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องๆกับหลานเลือกกันไปแล้วจะให้แม่เลือกเอาแล้วก็เหลือไหนแต่พี่โยก็เอานั่นนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
รักเหมือนเดิมจ้า